ถัดไปนะคะเราก็จะเป็น วิธีการดูแลคนไข้นะคะในกรณีที่มีผู้ดูแลนะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รู้วิธีการใช้ออกซิเจนเบื้องต้นไปแล้วนะคะถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของกรณีที่ท่านต้องเป็นผู้ดูแลคนไข้นะคะที่อยู่ในกลุ่มสีแดงที่มีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็ต้องได้ ความช่วยเหลือนะคะจากผู้ดูแลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะจะต้องรู้จักอุปกรณ์ในการประเมินเบื้องต้นก่อนนะคะตัวอย่างเช่นอันที่หนึ่งก็คือจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์หรือว่าเป็นตัวประหลอดวัดไข้นะคะวิธีการใช้งานก็คือเราจะต้องเปิดเครื่องนะคะพอเปิดเครื่องมันก็จะมีเสียงนะคะแล้วก็จะมีอุณหภูมิเปิดขึ้นมานะคะหลังจากนั้นก็นำไปวัดบริเวณใต้ลิ้นหรือว่าบริเวณรักแร้นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น Pulse Oximeter หรือว่าเป็นการวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วนะคะวิธีการใช้งานก็คือเปิดเครื่องก่อนนะคะหลังจากนั้นเลือกนิ้วมือนะคะส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้นิ้วชี้เพราะว่านิ้วชี้เนี่ยเล็บมันจะบางที่สุดนะคะเราก็จะหนีบที่นิ้วชี้นะคะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเอ่อหนีบนิ้วโป้งเพราะนิ้วโป้งอ่ะเล็บมันหนานะคะจากนั้นก็ อ่ะเปิดเครื่องแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกสักประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะจนตัวเลขมันเกิดขึ้นมานะคะตรงนี้มันสามารถปรับได้นะคะว่าเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะคะ อ่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะ เครื่องจะค่อยๆ detect ออกซิเจนหรือว่าค่อยๆตรวจจับออกซิเจนที่ หลอดเลือดฝอยนะคะ อ่ะอย่างที่ที่เห็นก็คือว่าค่าออกซิเจนนะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะคะเปอร์เซ็นต์ที่เต็มก็คือเต็ม หนึ่งร้อย นะคะเราต้องการให้ตัวแรกเนี่ยออกซิเจนที่ปลายนิ้วเนี่ยเข้าใกล้ร้อยให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้า ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบห้า เนี่ยก็ขอให้รีบแจ้งทีมแพทย์นะคะหรือว่าผู้ดูแลของท่านนะคะแล้วก็ ตัวถัดไปนะคะก็จะเป็นตัวสัญญาณชีพจรหรือว่าตัวชีพจรที่ปลายนิ้วมือนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ก็คือตอนนี้ตื่นเต้นนะคะไม่ได้มีอาการหอบเหนื่อยหรือว่าใดๆนะคะก็คือถ้าตัวนี้ตัวออกซิเจนเนี่ยเราต้องการให้ใกล้เคียงร้อยแต่ว่าตัว ชีพจรตัวนี้ค่ะเราต้องการให้มันต่ำกว่าหนึ่งร้อยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ค่าอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะในคนที่อายุ สิบแปดถึงเจ็ดสิบ ปีนะคะซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่ อยู่ใน กลุ่มสีแดงนี้นะคะ ค่ะตอนนี้ลองสังเกตนะคะถ้าหายใจเข้าลึกๆ ครั้งที่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆ ครั้งที่สองนะคะ ออกซิเจนจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ น่าจะได้เท่านี้แหละ หรือออกซิเจนไม่ขึ้นแต่ชีพจรก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ก็จะเป็นวิธีการลดอาการหอบเหนื่อย ถัดไปนะคะก็จะเป็นวิธีการวัดอัตราการหายใจนะคะ วิธีการวัดอัตราการหายใจเราจะทำการวัดจำนวนที่หายใจเข้านะคะในหนึ่งนาทีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หายใจเข้า หายใจออกนับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ จับเวลาหนึ่งนาทีแล้วก็นับจำนวนครั้งที่หายใจเข้านะคะว่าได้กี่ครั้งต่อนาที ส่วนใหญ่แล้วจะนับอยู่ช่วงแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ จะเป็นช่วง สิบสอง ครั้งถึง ยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะคะ นี่คือค่าที่ปกตินะคะ หรือบางทีท่านอาจจะสังเกตจากอาการแสดงของท่านก็คือมีอาการหายใจหอบเหนื่อย หรือว่าคนไข้ของเราเนี่ยหายใจสั้นตื้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หรือว่าใช้แรงในการหายใจ หรือเวลาหายใจจมูกจะบานขึ้นนะคะ อันเนี้ยเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเขาหายใจได้ด้วยตนเองไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ช่วยเหลือถ้ามีออกซิเจนนะคะ ก็ใส่ ออกซิเจนให้เขาเพิ่มเติมนะคะ อย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็นตัวออกซิเจนแคนูล่าตัวนี้นะคะ เพื่อลดอาการหอบเหนื่อย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการประเมินตัว Pulse Oximeter อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าวัดอัตราการหายใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้มันอยู่ในช่วงที่ปกติคือต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อนาที แต่ไม่ต่ำเกินกว่า สิบสอง ครั้งต่อนาที ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์อื่นๆ ที่จะต้องเกี่ยวกับฆ่าเชื้อนะคะ ก็จะมีในเรื่องของสำลีแอลกอฮอล์นะคะ ในการเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นใช้เทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้วก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยนำไปเก็บนะคะ หรือว่า อุปกรณ์ pulse oximeter ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจะเป็นเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ก่อนและหลังสัมผัสอุปกรณ์นะคะ จะต้องให้ผู้ดูแลนะคะล้างมือนะคะ ก็คือถูฝ่ามือนะคะ หลังมือนะคะ แล้วก็ซอกนิ้วมือนะคะ ทำด้านหลังมือแบบนี้นะคะ รวมถึงข้อมือนะคะ สลับกันไปนะคะ ให้ได้อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีเรื่องของทิชชู่ในการทำความสะอาดโดยรอบ แล้วก็ แนะนำให้มีการแยกขยะนะคะ ถังขยะสีแดงก็คือจะเป็นในลักษณะของถังขยะที่ติดเชื้อ หรือว่าได้รับสารคัดหลั่งจากเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมูกน้ำลาย หรือว่าเป็น เป็นเลือดหรืออื่นๆนะคะ ที่มันออกจากร่างกายกับถังขยะทั่วไปก็คือเป็นอุปกรณ์อื่นๆที่เราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทิ้งไปนะคะ ค่ะสำหรับการแนะนำอุปกรณ์ไปแล้วนะคะสุดท้ายแล้วจะดีมากๆเลยนะคะสำหรับเป็นตัวเครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการสื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์นะคะก็คือการจดบันทึกข้อมูลต่างๆนะคะยกตัวอย่างเช่นการวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะวัดเช้าแล้วก็เย็นนะคะจดบันทึกลงไปนะคะรวมถึงการวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วมือนะคะเช้าเย็นบันทึกลงไปอีกอันนึงจะดีมากๆเลยถ้าท่านสามารถนับอัตราการหายใจของท่านได้นะคะอย่างที่สอนไปนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะในคลิปวิดีโอของกลุ่มสีแดงนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการหอบเหนื่อยนะคะแล้วก็มีอาการรุนแรงนะคะก็ขอให้ท่านหายไวๆแล้วก็ขอให้ได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดท่าทางเพื่อเพิ่มการระบายอากาศนะคะหรือว่าการแนะนำการใช้อุปกรณ์เบื้องต้นนะคะรวมถึงการบำบัดด้วยออกซิเจนแล้วก็สุดท้ายนะคะอุปกรณ์ต่างๆนะคะในการดูแลในกรณีที่ดูแลคนไข้อาจจะเป็นคนไข้ติดเตียงหรือว่าเอ่อเราเป็นในสถานะเป็นผู้ดูแลนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านหายไวๆนะคะแล้วก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากกันทุกคนนะคะ